สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างการ์ตูนล้อเลียนนะครับเป็นการ์ตูนหัวโตนะครับตัวเล็กนะครับโดยใช้ Bing AI นะครับเราจะต้องใช้ prompt อย่างไรนะครับถึงจะได้การ์ตูนลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ไปที่ Google Translate ก่อนนะครับจากนั้นเราก็พิมพ์ prompt นะครับเป็นภาษาไทยและแปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้นะครับภาพล้อเลียนชายผมดำ กำลังนั่งหน้า computer ใน computer อย่างเงี้ยนะครับหรือนะครับภาพล้อเลียน3มิตินะครับเป็นตัวละครกึ่งสมจริงนะครับผมสีเข้มกำลังนั่งอยู่หน้าคอม สำหรับภาพสำหรับโฆษณาหัวโตตัวเล็กอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอา prompt แต่ละอย่างนี้นะครับไปสร้างด้วย Bing AI นะครับ แล้วผมก็จะแชร์ prompt นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้ด้วยนะครับโอเคนะครับผมขอ test จาก prompt แรกเลยนะครับก็ คัดลอกครับ มาที่ Bing AI นะครับแล้วเราก็วางลงไปแล้วก็กดสร้าง prompt แรกเลยนะครับมันจะได้ภาพลักษณะไหนนะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้ prompt หรือว่าการสร้าง prompt จาก AI เนี่ยนะครับเราก็สามารถเอาภาพนั้นนะครับไปทำการ Face Swap ก็คือไปเปลี่ยนหน้าไปสลับหน้านี่ให้น่าสนใจแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับนี่นะครับเราก็จะได้ภาพ น่ารักน่ารักนะครับเป็นการ์ตูนหัวโตตัวเล็กนะครับนี่หลายอารมณ์นะฮะแต่ทีนี้ถ้าเราจะได้อารมณ์ไหนเราต้องระบุลงไปด้วยเนาะนะครับอย่างเช่นกำลังยิ้มนะกำลังยิ้มกำลังคิดกำลังอะไรต่างๆนี่นะครับ เราก็ใส่อารมณ์ของภาพไปด้วยเนาะนะครับอย่างเช่นอยากได้ภาพนี้นะครับแล้วก็เอาไปใช้งานนะครับเราจะคลิกขวานะฮะหรือก็ บันทึกไปนะครับผมจะดาวน์โหลดทิ้งไว้สักหนึ่งภาพก่อนนะครับเดี๋ยวจะไป test prompt ที่2กันนะครับ prompt ที่2นะครับก็ใช้ prompt เพิ่มมากขึ้นรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็นะครับเราก็วางไปตรงนี้นะครับ Ctrl V นะครับแล้วก็กดสร้างนะครับ ในขณะที่กำลังสร้าง prompt ที่2นะครับผมก็จะไปนะครับใช้ swap face นะครับ เพื่อจะนะครับสลับหน้าการ์ตูนด้วยนะครับนี่นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จนะครับแทนที่เราจะเอาเฉพาะการ์ตูนไปนะครับเราก็เนี่ยนะครับ add photo หรือว่า add ภาพที่เราดาวน์โหลดนั้นเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกตรงนะครับ add your photo ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเอาภาพเมื่อสักครู่นี้เข้ามานะครับภาพการ์ตูนนะครับนี่นะครับการ์ตูนตัวนี้ นี่นะครับแล้วเราก็นะครับไปที่ภาพใบหน้าจริงของเรานะครับ ภาพใบหน้าจริงของเรากด Open เข้ามา Confirm นะครับ Confirm เสร็จก็ Swap Face Now ได้เลยนะครับอ้าวกลับมาที่ภาพนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะออกแนว 3D นะครับ 3 มิตินะครับ เราก็มาดูตัวอย่างนะครับว่า prompt ที่ใช้มานะครับโอเคไหมเนี่ยโอเคใช้ได้เลยนี่นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเอาภาพไหนมาทำเป็นหน้าเหมือนตัวเองก็กดดาวน์โหลดนะครับหัวโตตัวเล็กนะครับกดลงมาเหมือนกันนี่นะครับตัวนี้น่าจะเสร็จแล้วนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับไปใช้งานได้เลยเห็นไหมครับนี่นะครับกด save ไปนะครับ จากนั้นภาพที่ 2 ก็ add your photo นะครับ ก็ไปเอาภาพที่2นะครับนะเมื่อกี้เราได้ภาพนี้มานะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ swap ได้เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับการเล่นกับ AI ก็สนุกอย่างนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ สร้างงานออกมานะครับ แล้วก็เอางานออกไปใช้ได้ที่สำคัญก็คือ เราสร้างได้ฟรีๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ฟรีๆเลยนะครับ เพียงแค่นะครับการใช้ prompt นะฮะใช้ prompt ให้อยู่ในรูปแบบที่เราต้องการแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะได้ภาพ ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะ แป๊บหนึ่งนะครับกำลังวิเคราะห์ใบหน้าอยู่นะครับ กำลังวิเคราะห์ใบหน้าอยู่นี่เรียบร้อย success นี่นะครับก็เป็นหน้าครูอภิวัฒน์แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็เอาไปใช้งานนะครับ ใครเห็นก็ต้อง ว้าวผลงานของเราแน่นอนนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ ใช้ prompt นะครับ ในการสร้างภาพล้อเลียนนะครับ หัวโตตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ prompt นี้ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ ไปประยุกต์ไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้เลย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ